ทางรถไฟสายมรณะเป็นเส้นทางรถไฟที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ เพราะนอกจากจะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้ว ทางรถไฟสายดังกล่าวยังถือเป็นจุดเชื่อมโยงการคมนาคมที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่กองทัพญี่ปุ่น ในการเข้าไปตักตวงทรัพยากรธรรมชาติในเมียนมาและอินเดีย โดยมีประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางสำคัญ โดยในช่วงวางแผนก่อสร้างนั้นนะคะ วิศวกรชาวญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าอาจต้องใช้เวลาในการก่อสร้างกว่า 5 ปี กว่าที่ทางรถไฟความยาว 415 กิโลเมตรจะแล้วเสร็จ แต่หลังจากลงมือก่อสร้างนั้นกลับใช้เวลาจริงเพียงไม่ถึง 2 ปีเท่านั้น โดยใช้แรงงานในการก่อสร้างที่ส่วนใหญ่เป็นเชลยสงครามที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มาจากประเทศต่างๆมากกว่า 200,000 คน ซึ่งในระยะแรกของการก่อสร้างนั้นมีอุปสรรคต่างๆมากมายเกิดขึ้น ทั้งปัญหาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ เพราะในบริเวณนั้นเป็นป่ารกทึบ และเป็นแหล่งกำเนิดของโรคระบาดมากมาย ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้แรงงานจำนวนมากเสียชีวิต อีกทั้งแรงงานจำนวนมากยังต้องทำงานที่เสี่ยงอันตราย อย่างเช่นการเจาะภูเขา การทำงานบนหน้าผา และการระเบิดหิน ประกอบกับความจำเป็นเร่งด่วนที่จักรวรรดิญี่ปุ่น ต้องการให้ทางรถไฟสายนี้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดทำให้แรงงานต้องทำงานทั้งวันทั้งคืน โดยไม่ได้หยุดพัก และนั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีแรงงานเสียชีวิตจากการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้มากกว่า 100,000 คน จนเป็นที่มาของชื่อทางรถไฟสายมรณะนั่นเองค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ทางการเมียนมาก็มีการเปิดเผยว่าจะเปิดให้บริการทางรถไฟสายมรณะอีกครั้ง โดยเมียนมากำลังอยู่ระหว่างการศึกษาแผนเปิดทางรถไฟความยาว 105 กิโลเมตร ที่เชื่อมผ่านด่านเจดีย์ 3 องค์ของไทย ซึ่งหากไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ก็อาจจะเปิดให้บริการได้ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ